คุณคิดว่าตัวคุณเองมี Ego ไหมคะ จริงๆแล้วหลายๆครั้งนะคะ คนที่มักจะ ชีวิตไม่ก้าวหน้าไปไหนเนี่ย ก็เกิดจากตัวเองเนี่ยแหละ เกิดจาก Ego ที่มันสะสมที่มันมีอยู่ในตัวเอง ทำให้เราปิดโอกาสหลายๆอย่างในชีวิต แล้วก็ไม่ได้พัฒนาตัวเองไปไหนสักที เพราะความรู้สึกว่าเรามันดีแล้ว เรามันเลิศเลอแล้วนะคะ ในคลิปนี้ลองมาฟัง 20 วิธีที่จะช่วยกำจัด Ego ตัวร้ายที่จะทำลายชีวิตคุณ เท่านี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ก็พอรู้ตัวว่าเราก็ Ego สูงอยู่เหมือนกันค่ะ วันนี้โชคดีแล้วที่คุณได้มาฟังคลิปนี้ เพราะว่า เราจะสามารถเอาสิ่งเหล่านี้ค่ะ ไปปรับปรุงแล้วก็ ลองฝึกดูตามวิธีการนี้นะคะ มันก็จะช่วยให้ Ego เราเนี่ยลดลงได้ เพราะเมื่อไหร่ค่ะที่เราสามารถลด Ego เนาะ มันคือโอกาสค่ะที่จะทำให้เราสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็เติบโตได้มากขึ้นนะคะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วิธีแรกก็คือ คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไม่ค่อยยอมรับว่า เราอะเริ่มต้นใหม่ในบางเรื่องเนาะ บางทีเราเริ่มต้นเรื่องอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยทำเงี้ย Ego เนี่ยแหละ มันจะไปขัดขวางแบบไม่ให้เราแสดงถึงความเป็นมือใหม่อะ เพราะว่ากลัวคนมองว่าเฮ้ยมือใหม่ไม่เก่งอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นค่ะ ข้อแรกเลยคือ ยอมรับการเป็นมือใหม่ ยอมรับว่าเราอะก็เพิ่งเริ่มต้นนะ เราเพิ่งทำเอง อย่างอันเนี้ยค่ะ จะเคยเป็นเลยตอนที่จอยเริ่มต้นทำคลิปวิดีโอใหม่ๆ ตั้งแต่แบบ 3-4 ปีที่แล้วอะ พูดไม่เป็นแบบนี้นะ <laughs> คือแบบว่าเป็นปกติเป็นคนที่พูดไม่เก่งอยู่แล้วค่ะ พูดไม่เก่งเลย แล้วพอเราทำคลิปออกมา ก็มีคนบอกว่าพูดไม่เป็นธรรมชาติ พูดไม่ดี พูดไม่อะไรอย่างเงี้ย เราอะค่ะ ก็แค่บอกตัวเองว่า เฮ้ย ไม่เป็นไร ก็นี่เพิ่งเริ่มนี่นะ แต่ถ้าเราไม่ได้ฝึกเลยอะ เราไม่มีวันเก่งเลยนะ เราก็จะห่วยแตกอย่างเงี้ยแหละ ไปตลอด เพราะฉะนั้นสิ่งแรกคือเราต้องยอมรับว่าเราเป็นมือใหม่ เพราะฉะนั้นเราห่วยได้ค่ะ เราเป็นมือใหม่ เรามีสิทธิ์ห่วยค่ะ เชื่อไว้แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่2ก็คือ จะทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ให้โฟกัสไปที่ความพยายาม กระบวนการในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ค่ะ ไม่ใช่โฟกัสไปที่ผลลัพธ์ คือบางคนเนี่ยทำอะไรเนี่ยค่ะ คือพยายามจะมองเลยว่า เฮ้ย ทำแล้วมันไม่เห็นได้ เมื่อไหร่จะได้สักที เมื่อไหร่จะได้สักที อย่างเงี้ย มันเลยทำให้ สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย มันหมดกำลังใจอะ เพราะว่าเวลาทุกบางสิ่งอะค่ะ มันไม่ใช่ทำปุ๊บเห็นผลลัพธ์ปั๊บอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นวันเนี้ยคุณทำอะไรอยู่ก็ตามค่ะ โฟกัสไปที่ความพยายามการลงมือทำนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่3ค่ะ ถ้าหากว่าเราจะต้องเลือกระหว่าง เป้าหมายชีวิตหรือว่าวัตถุประสงค์ในชีวิตน่ะ กับ passion ให้เราเลือก เป้าหมายชีวิตก่อนค่ะ ให้เลือกเป้าหมายชีวิตก่อน อย่าเพิ่งเอา passion มาเป็นตัวตัดสินเนาะ คือบางทีบางอย่างเรามักจะแบบว่า อันนี้ฉันไม่ชอบทำอะอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยฉันแบบ มันไม่รัก มันไม่ชอบ มันไม่มี passion อะอะไรเงี้ย มันเลยทำให้เป็นสิ่งที่ เราไม่ได้ทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่า อันเนี้ยเราไม่ชอบเนาะ มันไม่ใช่ passion ให้ถามตัวเองว่า แล้วสิ่งเนี้ยมันใช่สิ่งที่จะนำพาเราไปสู่เป้าหมายใหญ่ของชีวิตหรือวัตถุประสงค์ในชีวิตไหม ให้เอาวัตถุประสงค์ของชีวิต มาก่อนค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่4ค่ะ หลีกเลี่ยงวิธีการสบาย หลีกเลี่ยงทางลัดทางสบายค่ะ อะไรที่มันได้มาง่ายๆอ่ะ แต่ให้เราเชื่อในการลงมือทำ คือคนส่วนใหญ่อ่ะอยากสำเร็จ แต่ อยากสำเร็จแบบทางลัด อยากสำเร็จแบบง่ายๆ อยากรวยง่ายๆ อันนี้ค่ะยกตัวอย่างเลย คนที่อยากรวยแล้วก็ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่นี่แหละ คืออยากรวยนะ แต่อยากรวยแบบสบายๆอ่ะ แต่ไม่อยากทำงานอ่ะ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ เพื่อให้ได้ความสำเร็จค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ให้เชื่อในการลงมือทำมากกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วความสำเร็จเนี่ย มันไม่มีทางลัดค่ะ แต่มันมีทางเร็ว ถ้าคุณทำเร็ว ถ้าคุณทำมาก มันก็จะได้เร็วค่ะ แต่ไม่มีทางลัดค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่5นะคะ ให้รู้ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญสำหรับตัวคุณเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้ว่าอะไรสำคัญสำหรับเรา เราจะสามารถปฏิเสธสิ่งอื่น ที่จะนำเราออกนอกเส้นทางได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือ เราต้องปฏิเสธเป็นค่ะ แล้วเมื่อไหร่ที่เรารู้ว่าอะไรสำคัญสำหรับเรา เราจะปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่ได้แบบง่ายๆ ต่อไปนะคะ ข้อที่6ค่ะ คุณจะต้องเรียนรู้เรื่องของการบริหารจัดการ การบริหารจัดการเนี่ย คือจะต้องทั้งบริหารจัดการตัวเอง และบริหารจัดการคนอื่นด้วยนะคะ ไม่ใช่จัดการแต่คนอื่นนะ ตัวเองเนี่ยค่ะสำคัญนะคะ <laughs> บริหารจัดการตัวเองให้ดีด้วย ต่อไปนะคะ ข้อที่7ค่ะ เอาความมีสิทธิพิเศษของตัวเองอะ วางไว้ก่อน วางไว้บ้าง ลืมมันไปบ้างค่ะ คืออย่างบางคนนะคะ คนที่ Ego สูงๆบางคนบางทีมันเกิดจากตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันสูงหรือว่า ความสามารถที่มันสูงมากเงี้ย จนทำให้ตัวเขาอะรู้สึกถึงว่าตัวเองคือคนที่มีอภิสิทธิ์บางอย่างมากกว่าคนอื่น แล้วตรงนี้แหละมันคือ Ego อย่างหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้น หัดที่จะวางสิ่งเนี้ยวางเอาไว้ลืมมันไปบ้างนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่8ค่ะ ให้เวลากับตัวเองนะคะ ในการที่จะเชื่อมต่อกับธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติ เชื่อมต่อกับจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ในธรรมชาติแล้วเรารู้ว่า โลกใบนี้มันใหญ่โต จักรวาลนี้มันยิ่งใหญ่ เราจะรู้ว่าตัวเราอ่ะ มันเล็กนิดเดียวค่ะ มันเป็นแค่ ส่วนเล็กมากๆในจักรวาลนี้ ไม่ใช่คนที่ยิ่งใหญ่อะไรมากมายขนาดที่เรารู้สึกเลย ต่อไปนะคะ ข้อที่9ค่ะ ให้คุณนะคะ เลือกทาง ที่จะมีชีวิตอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาในชีวิต ไม่ว่าปัญหามันจะร้ายแรงหนักหนาแค่ไหน เลือกทางที่จะมีชีวิตอยู่ค่ะ ข้อที่10ค่ะ ปล่อยมือจากการควบคุมบ้าง คุณไม่ได้จำเป็นจะต้อง ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ หรือทุกคน ปล่อยมือจากตรงนั้นบ้าง ข้อ11นะคะ ออกมาจากหัวของตัวเองบ้างค่ะ ออกมาจากความคิด ของตัวเองบ้าง คือคนเราบางที ยึดติดกับความว่าฉันเป็นแบบนี้ ตัวฉันเป็นแบบนี้ แล้วฉันก็จะคิดแบบนี้ ก็ฉันเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้น ลองออกมาจากหัวของตัวเองดูนะคะ และต่อไปนะคะ ข้อที่12 เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่คุณค้นพบว่า ตัวเองกำลังอยู่ในหลุม หยุดขุดหลุมนั้นซะ นั่นก็คือเวลาที่เรารู้ตัวค่ะ ว่ากำลังมีปัญหาอะไรบางอย่างค่ะ หยุดที่จะขุดคุยหรือว่าทำให้สิ่งนั้นน่ะมันยิ่งใหญ่ยิ่งขยายลงไป เพราะมันก็เหมือนคุณกำลังแบบขุดหลุมให้มันลึกลงไปเรื่อยๆค่ะ ลองย้ายโฟกัส เปลี่ยนวิธีการ เปลี่ยนโฟกัสใหม่ แทนที่จะจมอยู่กับปัญหา อยู่ในหลุมนั้นค่ะ ถามหาทางออกนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่13ค่ะ อย่าปล่อยให้ชื่อเสียงเงินทอง แล้วก็ความสำเร็จที่คุณมีอ่ะ มันครอบงำ แล้วก็พาคุณหลงทาง จงมีสติ ข้อที่14ค่ะ ทิ้ง อภิสิทธิ์ชน ทิ้งสิทธิพิเศษของคุณอ่ะ เอาไว้ที่หน้าประตูซะ อย่าหิ้วมันไปทุกที่ค่ะ ข้อที่ 15 ค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องเลือกมากที่สุด นั่นก็คือ เลือกความรัก คุณรักอะไรคะ คือจริงๆตอนที่จอยอ่านบทความอันนี้ค่ะ มันทำให้เรามีสติขึ้นมาค่ะ เพราะว่าเมื่อหลายวันก่อนลูกก็แบบป่วย คือเขาไม่ได้ป่วยมากเนาะ เหมือนเป็นหวัดนิดหน่อย น้ำมูกนิดนึง ไออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อากาศเปลี่ยน ทีเนี้ยเราก็แบบว่าผลัดไปเรื่อยๆอ่ะ จะพาเขาไปซื้อยาหาหมออะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ไปสักทีนึง เพราะว่ายุ่ง ห่วงที่จะทำงานมาก ห่วงทำงานกลัวแบบเสียงานอ่ะ รับจากโรงเรียนก็รีบกลับบ้าน รีบกลับบ้าน รีบไปทำงานเงี้ยค่ะ จนกระทั่งอ่านบทความนี้เราก็ถามตัวเองว่า เฮ้ย เราทำงานไปเพื่ออะไรอ่ะ คำตอบก็คือเราอยากที่จะให้ลูกมีความสุข อยากให้ลูกสบาย อยากให้พ่อแม่สบาย แล้วโจก็ถามตัวเองว่า แล้วทำอะไรอยู่ ถ้าเกิดว่าวันนี้เราห่วงที่จะหาเงิน แต่ลูกไม่สบาย แล้วเกิดลูกเป็นอะไรมากขึ้นมาล่ะ สิ่งที่ทำมาทั้งหมดอ่ะ มันเพื่ออะไรกันแน่ สุดท้ายค่ะ เราก็เลยยอมที่จะ วางงาน อ่ะ ไม่เป็นไร งานช่างมันก่อน แต่เอาลูกให้สบายดี ให้ลูกแบบ โอเคก่อนแบบเนี้ย คือจริงๆบางทีเนาะ คนเราอะค่ะ เรามักจะเลือกงานอะ เพราะเราคิดว่าฉันทำงานเพื่อเงิน ใช้ได้เงินก็เพื่อที่จะทำให้คนที่ฉันรักมีความสุขเนี่ยแหละ แต่สุดท้าย คุณอาจจะไม่ได้มีโอกาสใช้เงินพวกนั้นทำให้คนที่คุณรักมีความสุขก็ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เลือกให้ถูกค่ะ เลือกสิ่งที่คุณรัก ต่อไปข้อที่ 16 นะคะ จงสร้างความเชี่ยวชาญในเส้นทางที่คุณเลือก อะไรก็ตามที่คุณเลือกว่าสิ่งนี้มันคือแบบงาน มันคือสิ่งที่เป็นคุณตัวคุณนะคะ ทำให้มันกลายเป็นความเชี่ยวชาญค่ะ แล้วคุณจะแตกต่างจากทุกคนเลย ต่อไปข้อที่ 17 นะคะ หมั่นเช็คความรู้สึกภายในของตัวเองอยู่เสมอ เหมือนกับว่า เราจะต้องคอยแบบเขาเรียกให้คะแนนตัวเองอะค่ะว่า เฮ้ย ตอนนี้เรายังรู้สึกโอเคอยู่ไหม มีความสุขอยู่ไหม คือบางทีเราจมอยู่แต่กับความเครียด ความกดดัน ความกังวล ความรีบเร่งตลอดเวลาค่ะ ถ้าหากคุณไม่ได้คอยสอดส่อง คอยเป็นกล้องวงจรปิดดูตัวเองอะ สังเกตอารมณ์ตัวเองอะค่ะ มันจะทำให้เราจมอยู่แต่ความรู้สึกแย่ๆ เพราะฉะนั้นค่ะ หมั่นสังเกตความรู้สึกภายในของตัวเองบ่อยๆ ข้อที่ 18 ค่ะ จงทำตัวเป็นนักเรียนอยู่เสมอ ถ้าเมื่อไหร่คุณรู้สึกว่าคุณรู้แล้วไปซะหมดนี่แหละค่ะ มันคือตัวที่จะทำลายชีวิตคุณนะคะ ข้อที่ 19 ไม่มีใครในโลกนี้ค่ะ สามารถที่จะลดคุณค่าในตัวคุณได้ ถ้าใครที่พยายามลดคุณค่าในตัวคุณ เขานั่นแหละกำลังลดคุณค่าของตัวเขาเอง และสุดท้ายข้อ 20 ค่ะ หยุดเล่นเกมสร้างภาพ แต่ไปโฟกัสที่สร้างชีวิตให้ดีขึ้น สร้างเป้าหมายชีวิตให้มันสูงขึ้นค่ะ ยกมาตรฐานของตัวเองค่ะ ไม่ใช่สร้างภาพไปวันๆ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ 20 วิธีค่ะ ที่จะช่วยกำจัด Ego ตัวร้ายค่ะ ยิ่งเรามี Ego มากค่ะ นั่นละมันคือตัวที่จะทำให้เราไม่ได้เติบโตไปไหน ไม่ได้ก้าวหน้าจริงๆ ไม่ได้เก่งจริงๆ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกตัวเองเก่งนะ ถ้าคุณไม่มี Ego คุณจะเก่งกว่านั้นค่ะ คุณชอบข้อไหนมากที่สุด ลองพิมพ์มาในคอมเมนต์นะคะ หรือว่าอยากจะแชร์อะไรนะคะ ก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ สวัสดีค่ะ